เค สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้จะมาพามาให้เคล็ดลับนะคะ เทคนิคพิเศษ คือการหั่นเค้กนะคะ ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้คือเค้กที่อบมาแล้วนะคะ อบเสร็จมาเป็นแบบนี้ทิ้งไว้ให้มันเย็นสนิทนะคะ ให้มันเย็นสนิทนะ แล้วถึงจะแรป พอแรปแล้วก็คือจะได้เป็นลักษณะแบบนี้ นี่ อ่ะเย็นสนิทถ้าเย็นสนิทนี่เป็นอุณหภูมิไหนคะ อันนี้ 22 องศานะคะ 22 องศาคือเพิ่งเอาออกมาจากตู้เย็นเนาะเอาออกมาจากตู้เย็นแล้วก็พักไว้ในห้องแอร์ตรง พักให้เย็นสนิทแล้วถึงจะแรปถ้าไม่เย็นสนิทมันจะเกิดอะไรขึ้นคะ ไอน้ำมันจะมีไอน้ำพอเราแรปแล้วนะคะทำให้เค้กมันแฉะ พอแฉะแล้วเค้กมันก็จะเสียเร็วนะคะ ปกตินะคะ ตัวเค้กเนี่ยสามารถอยู่ในตู้เย็นนะได้นาน 5 วันนะคะ ได้นาน 5 วันนะ โอเค เราจะใช้มีด อันนี้มีดยาว 10 นิ้วนะคะ ตัวมีดเนี่ยเราดูตรงนี้ก่อนนะ มันจะมีเป็นแบบฟันเลื่อยฟันปลา หรือว่าเป็นมีดแบบนี้ก็ได้นะคะ แบบตรงหรือว่าเป็นแบบฟันปลาตรงนี้ อันไหนใช้ได้ดีที่สุด อันนี้นะคะ อันนี้ใช้ได้ดีที่สุดเนาะ แต่ทีนี้เดี๋ยวจะพาจะทำให้ดูทั้งสองแบบนะคะทำให้ดูทั้งสองแบบเนาะ คือที่จริงมันใช้ได้เหมือนกันนั่นแหละนะคะ มาเราเริ่มกันเลย อันนี้คือเป็นที่ล็อกนะคะ ที่ล็อกมีดเวลาที่เราจะปาดเค้กนะคะ อันนี้คือเค้กขนาด 1 ปอนด์ ขนาด 1 ปอนด์เนี่ยมันจะสูงประมาณนี้ 1 2 3 4 ชั้น โอเคไหมคะ แล้วเวลาที่เราจะหั่นคือทำแบบนี้นะ ล็อกแบบนี้ข้างบนข้างล่างนะคะทำแบบนี้นะ เอามือกดนะคะ เอามือซ้ายกด แล้วก็ หั่น แล้วก็เลื่อยแบบนี้นะคะ เอามือกดไว้นะ ถ้าไม่กดเนี่ย เดี๋ยวมันจะไม่ตรงนะคะ กดไว้ แล้วมือขวาก็เลื่อยแบบนี้เบาๆนะ ค่อยๆเลื่อยนะคะ เลื่อยเนี่ยเราต้องเลื่อยตอนที่เค้กมันเย็นสนิทแล้ว โอเคไหม ตอนที่เค้กมันเย็นสนิทแล้วนะคะ นี่มันจะเลื่อยได้ง่ายมาก แล้วเราก็จะเห็นแบบนี้ โอเค ก็จะได้แบบนี้นะคะ เห็นไหมก็จะตรงเรียบเลย เห็นไหมคะ ตรงแบบนี้เลย เห็นไหมชั้นต่อไปชิ้นต่อไปได้เลยค่ะนี่นะ เดี๋ยวก็จะให้ดูความแตกต่างนะคะ แบบเลื่อยกับแบบตรง โอเค เรามาดูแบบเลื่อยนะ อันนี้ตะกี้แบบตรงนะคะ แบบตรงเนี่ยก็ทำง่ายแล้วใช่ไหมแต่แบบเลื่อยก็ว่ามันจะง่ายกว่า เห็นไหม มันจะรู้สึกเบากว่านะคะ เห็นไหมเลื่อยค่อยๆเลื่อยนะคะ มือก็กดไว้แบบนี้นะคะ มือกดไว้นะ แบบนี้ค่ะ เอาขึ้นมา เห็นไหมมันตรงมากนะคะ แบบนี้ แล้วก็ใส่แบบนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะลาไปแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวลาด้วยภาพนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย